สวัสดีครับ งานซ่อมมือถือครับผม ฝนตกรินต่อเนื่องครับ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดครับ ท้องฟ้าเป็นน้ำครับ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดครับ เมื่อคืนนี้ก็ตก ทั้งคืนครับ ทั้งคืนเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวจะเดินไปดูน้ำในสวนครับว่าน้ำในสวนมีเยอะไหม เดินแข่งฝนไปเลยครับ ต้นทุเรียนได้สดชื่นครับ ได้รับน้ำฝนครับ ต้นโน้นเช่นกันครับ ดูน้ำครับ อันนี้น้ำเริ่มขังใกล้โคนทุเรียนแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมจะต้องเอาดินมาถมตรงนี้ครับ ถมตรงนี้ไม่ให้ไม่ให้น้ำขังครับ เพราะว่าตอนนี้รากทุเรียนก็ถึงตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวรากจะเน่าครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้ำในสวนครับ อยากรู้ครับว่าฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำในสวนมีเยอะไหมมะละกอนี่เป็นอะไรที่ชอบกลิ่นอายของฝนครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีอยู่สี่ห้าต้นครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมปลูกไว้สามต้นสี่ต้นครับฝั่งนี้นี่อันนี้ก็มะละกอริมรั้วมะละกอพันธุ์ลูกยาวๆนะครับ พันธุ์ลูกยาวๆที่เขาตำขาย แค่นี้ก็กินไม่หมดครับ ปลูกไว้กินเองครับ กินไม่หมดส่วนลองกองนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ โตขนาดนี้ ก็อย่าเพิ่งไปไว้ใจครับ อ้าวมีน้ำครับ ผมดีใจครับ มีน้ำครับ เห็นไหมครับ มีน้ำโอ้ดีใจมากครับ มีน้ำขัง ถ้ามีน้ำขังแบบนี้ก็แสดงว่าฝนตกแรงพอสมควรครับเมื่อคืนนี้ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ มีน้ำขังแล้วครับ ฝั่งนี้ครับอ่าฝั่งนี้ก็มีน้ำขังครับฝั่งนี้ร่องน้ำครับ นี่เป็นไงครับร่องน้ำมีน้ำแล้วครับร่องน้ำมีน้ำแล้วครับ ชื่นใจครับนู่นครับร่องน้ำสุดนู่นเลยครับแปดสิบเมตรครับ สุดยอดครับ โอ้ชื่นใจครับ ทุเรียนต้นนี้ตายไปรอบแล้วครับ ฟื้นมาอีกครับ ถ้าบอกให้ทุกคนรู้ว่าต้นนี้สะบักสะบอมมาแล้วสี่ปีคงไม่มีใครเชื่อครับ จริงๆครับ ต้นนี้สะบักสะบอมมาสี่ปีครับ ให้ดูตรงนี้ก็รู้ครับเห็นไหมครับ ตัดยอดแล้วตัดยอดอีกครับ เพราะว่าเขาเขาตายครับ อันนี้เขาป่งมาใหม่ครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอดครับ คอยดูครับ สี่ปีได้แค่นั้นครับ ส่วนต้นใหญ่ ต้นใหญ่ๆที่ผมถ่ายมาก่อนหน้านั้น อันนั้นสองปีครับ สองปีกว่าๆ แค่สองปีต้นใหญ่ โอ้ชื่นใจจังครับ มีน้ำแล้วเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้เพิ่งตัดหญ้าไป ทีนี้เวลาเรามาเดินชมน้ำเราก็จะได้ไม่อันตรายครับ จะได้ไม่กลัวงูครับ ร่องน้ำครับ ร่องน้ำเกือบจะเต็มครับ ถ้าตกรินทั้งวันทั้งคืนนี่ผมว่าร่องน้ำนี่น่าจะเต็มครับ น้ำก็จะไหลไปตรงไดโว่ ถ้าน้ำเกินไดโว่ก็จะเสียบสูบออกครับ สูบออกสายยางเส้นนี้ครับ แต่อึ่งยังไม่ออกครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งขัง ถ้าคืนนี้ คืน คืนนี้อึ่งน่าจะ น่าจะร้องครับ คืนนี้ น้ำเต็มครับ ชื่นใจมากครับ แต่ว่าน้ำ น้ำขังเยอะต้องสูบออกนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทุกอย่างต้องมีความพอดีครับ ถ้าไม่สูบออก อ่า ต้นหมากอาจจะรากเน่าครับ เพราะว่า นี่ต้นหมากครับ ต้นหมากเป็นแถวด้านข้างครับ ต้นหมากเป็นแถวด้านข้างมีอยู่สองฝั่งก็ห้าสิบกว่าต้น หมากนี่เป็นอะไรที่โรครากเน่านี่จะเร็วมากครับ น้ำเยอะก็ไม่ดีครับ อย่างตรงนี้น้ำขังครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นโรคครับ เพราะว่าตรงนี้จะต่ำน้ำขัง สังเกตง่ายๆครับ ต้นหมากถ้าต้นไหนอยู่สูงครับ อยู่ อยู่สูงพอประมาณ ที่ไม่สูงมากแล้วก็ไม่ไม่ ไม่ต่ำมาก ต้นจะสวยครับ ยกตัวอย่างต้นนี้ครับ ยกตัวอย่างต้นนี้ ก็คือ มันก็อุดมสมบูรณ์อย่างต้นนี้ก็ไม่ต่ำมากครับ ก็อุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ โอ้ย ลิ้นจี่ผมได้น้ำครับ แค่ต้นเดียวนี้ก็กินไม่หมดแล้วครับไม่ไม่จำเป็นต้องขายครับ เพราะเรามีน้อย นี่อย่างเช่นต้นนี้ต้นหมากเขาอยู่ไม่สูงไม่ต่ำครับ สังเกตดูต้นต้นหมากถ้าต้นไหนอยู่ น้ำไม่ขังก็จะสวย สวยงามครับ ต้นไม้ถ้าได้รับน้ำนี่ เพียงพอก็จะสดชื่นครับ ผมชอบ ต้นไม้ในชีวิตจิตใจ ต้นไม้คือชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าบั้นปลายชีวิตผมจะต้องอยู่กับต้นไม้ครับนี่น้ำขังแล้วครับ น้ำขังก็แสดงว่าน้ำในดินเริ่มอิ่มตัวครับ น้ำในดินเริ่มอิ่มตัว กลับแล้วครับเพราะว่า ผมเปียกแล้วครับนะครับ ผมเดินแข่งฝนมาครับ เดินแข่งฝนมาเพื่อ ผมเปียกเหมือนสระผมเลยครับ เดินแข่งฝนมาเพื่อเอ่อ เก็บภาพครับ กี่นาทีแล้วครับผมมองไม่เห็นครับ แปดนาทีแล้วครับเดี๋ยวสิบนาทีก็คง ผมทำวิดีโอผมจะทำแค่สิบนาทีครับ กลับแล้วครับ รู้ว่ามีน้ำแล้วครับก็ชื่นใจแล้ว กว่าน้ำจะแห้งนี่ก็อยู่ได้เป็นเดือนครับ ดีไม่ดีได้สูบทิ้งครับ เพราะว่า อยู่ในช่วงที่ผมจะใส่ปุ๋ยมะพร้าวใส่เกลือมะพร้าวพอดีเลย ก็ต้นฝนครับใส่เกลือใส่ปุ๋ยต้นฝนกับปลายฝน เก้านาทีครึ่งแล้วครับ โอเคครับ ไดโว่นี้ก็เตรียมครับ เตรียมจุ่ม น่าจะเป็นเย็นนี้ครับ ถ้าฝน ตกไม่หยุดก็น่าจะเย็นนี้แหละครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม